ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตามโครงการที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ท่านเมตตา ตามความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ท่านเอื้ออาทร จัดให้มีโครงการอิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจ ปลอดภัยโควิด เพื่อดูแลพระภิกษุสามเณรวัดไตรมิตรวิทยาราม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ของวัดไตรมิตรวิทยาราม น่าดีใจกับน่าอนุโมทนาของกับเจ้าภาพในวันนี้ ท่านรักษาอายตนะธาตุขันธ์ที่ดี อายุถึง 88 ปี แต่มีความสามารถ มีความเป็นอัจฉริยะ นั่นก็คือว่าสามารถขับรถเองได้ ด้วยศรัทธา ด้วยความเลื่อมใส ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ศรัทธาปฏิทิตาสาธุ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ด้วยความศรัทธาดังกล่าว อุตส่าห์ขับรถมาเองถึงวัดไตรมิตรวิทยาราม ขอให้ท่านแข็งแรง สุขภาพร่างกายดี ท่านมีนามว่าอรทัย วงศ์วิบูลย์สิน พร้อมกับคุณผู้ชาย คุณบรรจบ วงศ์วิบูลย์สิน วันนี้เป็นเจ้าภาพ พร้อมทั้งครอบครัว วงศ์วิบูลย์สิน ครอบครัวรัก ผูกพัน เอื้ออาทร เคารพ ให้เกียรติ นับถือ ศรัทธาแม่ เป็นที่น่าชื่นใจของแม่และพ่อยิ่งนัก นอกจากนี้แล้ว ท่านไม่ได้มาคนเดียว พาเพื่อนมาด้วย คุณทิพา วัฒนศัพท์ นอกจากนี้คุณหลีแซ่ฉั่วดังกล่าว วันนี้มีอาหารหลากหลาย ที่จริงวัดไตรมิตรวิทยารามมีอาหารประมาณ2อย่างเท่านั้น แต่วันนี้โยมกลัวพระจะอด ตั้งใจว่าจะนำอาหารดังกล่าวมา มีแกงเขียวหวาน รสชาติอร่อย โยมบอกมีแกงเขียวหวานแล้วน่าจะมีไข่ต้ม น่าจะมีน้ำปลา นอกจากนี้มีลาบปลาดุก ห่วงใยพระภิกษุสามเณรไปซื้อลาบปลาดุกมาด้วย มีผลไม้นานาชนิด น่าดีใจและน่าอนุโมทนา ขอให้อายตนะธาตุขันธ์ของบุคคลดังกล่าวแล้วมีความแข็งแรง สัพพโลควินิมุตโต สัพพสันตาภวัตติโต สัพพเวรมติกันโต นิพุตโตจะตวังภวะ ขอท่านผู้มีบุญ มีนามว่าคุณบรรจบ อาเจกบรรจบ หรือคุณพ่อบรรจบ คุณแม่อรทัย วงศ์วิบูลย์สิน อายุเกือบจะ 90 ปี และครอบครัวทุกคน คุณทิพาและคุณหนี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สัพพโรควินิมุตโต อย่าให้มีโรคภัยติดตัว อย่าให้มีโรคภัยเบียดเบียน สัพพสันตาปวัตติโต ขอบุคคลเหล่านี้ฉลาดสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ ดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจได้ ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ใจในภายใน สัพพเวรมติกันโต ขอให้ครอบครัวนี้เพื่อนๆทุกคนอย่ามีเวรมีภัยกับใคร มีแต่เพื่อนดี มีมิตรสหายที่ดี นอกจากนั้นนิพุตโตจตุวังภวะ ขอให้ครอบครัวของท่านผู้มีบุญเหล่านี้ สุขใสสบายอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน และไม่จนกว่าใคร ทิวิปิปัสสะภะเงินทองไหลมานะชาลีติ